สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์ ผู้อำนวยการสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัวมหาวิทยาลัยมหิดลครับ วันนี้ผมจะนำทุกท่านเข้าสู่ บทเรียนการจัดการความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา ยินดีต้อนรับท่านผู้ประเมิน ท่านผู้รับการประเมิน ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คุณครูทุกท่านนะครับ สำหรับบทเรียนนี้เป็นความร่วมมือของ สำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน กับทางสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว รวมทั้งศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี และทางมูลนิธิสร้างเสริมความปลอดภัยในเด็กนะครับ สำหรับบทเรียนนี้ผมคิดว่าเป็นบทเรียนที่มีความสำคัญอย่างมากนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษานะเป็นคุณครู หรือเป็นผู้ประเมิน ถ้าจะต้องมีความรู้เรื่องนี้และจะต้องร่วมมือกันนะครับ ในการที่จะศึกษาเรื่องความปลอดภัยและปรับปรุงนะฮะสถานการณ์ความปลอดภัยต่างๆในบ้านเรานะครับ ทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยได้ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่พ.ศ. 2545 นะครับด้วยการจัดตั้งศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยในเด็ก และทำการศึกษาเรื่องอัตราการตายของเด็กและสาเหตุการตายก็พบเลยว่าการตายจากโรคติดเชื้อ ซึ่งเดิมเคยเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของเด็กๆเนี่ยนะฮะ ลดลงอย่างรวดเร็วก่อนหน้านั้นมา10 กว่าปีแล้วนะฮะและเมื่อมาถึงปี 2545 เราพบเลยว่าเหตุการตายนั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องของอุบัติเหตุและการบาดเจ็บนะฮะและเป็นเหตุนำการตายตั้งแต่เด็กเล็กๆนะตั้งแต่อายุ 1 เดือนขึ้นไปนะไปจนถึงอายุ 15 ปีและก้าวต่อไปยังวัยรุ่นนะฮะ ในช่วงเวลาตั้งแต่ 2545 ที่ทางคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีโดยศูนย์วิจัยเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยในเด็กเนี่ยติดตามเรื่องนี้ก็ได้พบทั้งสาเหตุที่มีความแตกต่างกันนะฮะในเด็กเล็กๆนะฮะเราเรียกว่าเด็กกลุ่มปฐมวัย เป็นเหตุที่เกิดจาก ผู้ดูแลนะฮะที่มีความ ละเลยส่วนหนึ่งนะฮะ มีความประมาทส่วนหนึ่งนะฮะ มีการเลี้ยงดูแบบนะเผลอเรอนะฮะส่วนหนึ่งนะผู้ดูแลเด็กนะฮะที่ มีความบกพร่องในชั่วขณะเดียวในเวลาอันสั้นก็นำไปสู่การเสียชีวิต ความพิการของเด็กกลุ่มเล็กๆโดยเฉพาะยิ่งเด็ก ที่อายุน้อยกว่า 6 ปีนะฮะซึ่งเป็นวัยที่เราพบว่าเขาไม่มีความสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะฮะต้องมีผู้ดูแลและก็จัดการสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยให้เขา เราพบว่าเด็กอายุตั้งแต่ 6 ปีถึง 12 ปีไปโดยพัฒนาการของเด็กเนี่ย เขาสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องของความปลอดภัยและเขาจะอยู่ห่างไกลพ่อแม่มากขึ้นนะฮะแต่ก็ปรากฏว่าเขาไปเล่นอยู่ในสิ่งแวดล้อมในละแวกของชุมชนโรงเรียนในพื้นที่รอบๆบ้านของเขาเองที่ไม่มีการจัดการความปลอดภัยรวมทั้งทักษะชีวิตในการดูแลตัวเองเช่นทักษะความปลอดภัยทางน้ำทักษะการเดินทางอย่างปลอดภัยไม่ถูกสอนไม่ถูกฝึกมาตั้งแต่วัยเด็ก ในวัยรุ่นในตลอด 20 ปีที่เราทำงานกันนะฮะในศูนย์วิจัยความปลอดภัยในเด็ก อัตราการตายของเด็กปฐมวัยและวัยเรียนเริ่มทยอยลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ปรากฏว่าเด็กวัยรุ่นกลับเป็น กลุ่มที่มีอัตราการตายที่สูงขึ้น ในกลุ่มเด็กวัยรุ่นเอง เป็นกลุ่มเด็กที่มีพฤติกรรมต่อเนื่องมาจากเด็กวัยเรียนเมื่อเด็กวัยเรียนไม่ได้ถูกฝึกทักษะที่ดีนะฮะในกลุ่มวัยรุ่นซึ่งมีฮอร์โมนเพศมีการเปลี่ยนแปลงการเข้าสู่วัยรุ่นก็เกิดพฤติกรรมเสี่ยง และนำไปสู่การ ที่เขาเสี่ยงต่อ สิ่งที่ก่อ อันตรายอยู่รอบตัวเขาด้วยความ สนใจหรือด้วยพฤติกรรมที่ไม่มีความระวังภัยด้วยตัวเขาเองนะครับ และก็ปรากฏว่าสังคมเองก็ไม่ได้สร้างนะฮะ กิจกรรมความร่วมมือหรือกิจกรรมการมีส่วนร่วมของเด็กในการวางกฎระเบียบดังนั้น จึงมีการ วางกฎระเบียบที่มีการฝ่าฝืนและมีการต่อต้านซึ่งกันและกันระหว่างผู้ใหญ่หรือกฎระเบียบของชุมชนสังคมกับกลุ่มวัยรุ่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นความปลอดภัยทางถนนหรือความรุนแรงระหว่างกันที่เพิ่มมากขึ้น ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา การเสียชีวิตของเด็กที่แม้จะลดลง จากการอุบัติเหตุจาก หรือภัยพิบัติต่างๆในกลุ่มเด็ก ปฐมวัยและกลุ่มเด็กวัยเรียนแต่เมื่อรวมกับกลุ่มเด็กวัยรุ่นที่เพิ่มมากขึ้น และรวมกับพื้นที่ที่เปลี่ยนจากพื้นที่ชนบทมาเป็นพื้นที่เมือง มีการใช้เทคโนโลยีใช้พลังงานที่เพิ่มมากขึ้น ก็ปรากฏว่าในภาพรวมทั้งหมด อัตราการตายความพิการการบาดเจ็บของเด็กเหล่านี้อยู่ใน อัตราที่เราคิดว่า ยังลดลงใน แนวโน้มที่ไม่ดีเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆแล้วมีหลายเหตุการณ์หลายสาเหตุที่เรากลายเป็น สาเหตุนำกลายเป็นประเทศที่มีอัตราการตายนำแซงประเทศอื่นๆไปเช่นความปลอดภัยทางถนน เป็นต้นนะครับประเทศไทยก็ขึ้นไปอยู่ แทบจะอันดับต้นๆของโลกที่มีการตายจาก เรื่องของความปลอดภัยทางถนนนะครับ ดังนั้น เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้ดูแลเด็กทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะฮะโดยเฉพาะยิ่ง คุณครูนะฮะผู้ที่อยู่ในสถานศึกษาต่างๆเราจึงมีบทบาทที่สำคัญ ทั้งเป็นผู้ที่จะต้อง ดูแลเด็กส่วนหนึ่งให้มีความปลอดภัยในช่วงวัยเด็กแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือสถานศึกษาเอง เป็นที่ปลูกฝังพฤติกรรมความปลอดภัยซึ่งเด็กๆจะต้องเรียนรู้ ตั้งแต่ปฐมวัยมาเด็กวัยเรียนจนกระทั่งเข้าสู่วัยรุ่นหากเด็กปฐมวัยกับเด็กวัยเรียนเขาไม่ได้รับการปลูกฝังและเขาพบเห็น สภาพแวดล้อมหรือระบบนิเวศในตัวของเขาเองเนี่ยซึ่งมีอันตราย และ มีการจัดการ ที่ปล่อยปละละเลยรวมทั้งผู้ใหญ่รอบตัวเขา ยังเป็นผู้ใหญ่ที่มีความละเลยต่อความปลอดภัยทั้งหมดนี้ก็จะฝังเป็นทัศนคติพฤติกรรมของเขาในอนาคตต่อไปการแก้ปัญหาจึงไม่จบไม่สิ้นกันนะครับดังนั้น ไม่ว่าจะเป็น คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็ คุณครูในสถานศึกษาต่างๆ ก็ถือว่าเป็นผู้ดูแลเด็กที่อยู่ใกล้ชิดตัวเด็กและเป็น บุคคลที่มีความสำคัญนะฮะที่จะปลูกฝัง ทัศนคติพฤติกรรมนะฮะความปลอดภัยรวมทั้งการสร้าง ระบบนิเวศนะให้เด็กมีความปลอดภัยในวัยเด็กและเป็นตัวอย่างนะฮะที่เด็กๆจะใช้ในการ ที่จะเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะที่จะสร้างสังคมที่มีความปลอดภัยต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องความปลอดภัยที่เราพูดถึงเนี่ยนะครับ เราจะหมายถึง เรื่องของพลังงานนะที่เข้าสู่ร่างกายของคน นะฮะโดยการผ่านสื่อนำพลังงาน เวลาเราพูดเรื่องความปลอดภัยมันน่าสนใจอย่างมากเลยนะที่ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือเป็นคุณครู ถ้าจะศึกษาและนำไป ใช้กับการพัฒนาเด็กให้เติบโตขึ้นไปเนี่ย เราเข้าใจได้ว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของพลังงานนะที่เข้าสู่ร่างกายของเด็กนะของคนทุกคนและคนทุกคนเรามี แรงต้านทานต่อพลังงานเหล่านั้นพลังงานที่ผมว่าเนี่ย อาจจะหมายถึงพลังงานกลก็คือแรงต่างๆที่เข้ามากระทำนะฮะแรงนั้นอาจจะเป็น แรงจากวัตถุ แรงจากภัยธรรมชาตินะฮะพลังงานยังหมายถึงพลังงานความร้อนนะพลังงานไฟฟ้าพลังงานสารเคมีนะพลังงานรังสีหรืออื่นๆพลังงานเหล่านี้เป็นสิ่งของธรรมชาติที่มีอยู่รอบตัว พลังงานเข้าสู่ร่างกายคนจากสิ่งที่เราเรียกว่าสื่อนำพลังงานนะฮะสื่อนำพลังงานโดยธรรมชาติอาจจะเป็นต้นไม้ก้อนหินแต่ สื่อนำพลังงานที่สำคัญที่ทำให้แนวโน้มการตายการพิการของเด็กจากเรื่องนี้เนี่ยไม่ลดลงและเพิ่มมากขึ้นนั้นเป็นเพราะว่าสื่อนำพลังงานเหล่านั้นมาจากเทคโนโลยีและการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจและสังคมเช่นยานพาหนะที่มีความรวดเร็วมากขึ้น วัตถุอุปกรณ์ที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวัน และนำมาซึ่งอันตรายหรือการที่เราเห็นประโยชน์ต่อสิ่งที่เราจะใช้วัตถุนั้นและเราละเลยต่อ อันตรายที่เกิดขึ้นยกตัวอย่างเช่นโรงงาน ต่างๆที่สร้างการผลิตขนาดใหญ่และทำลายสิ่งแวดล้อมรวมทั้งการสร้างสารเคมี ที่เป็นพิษนะออกสู่สิ่งแวดล้อมเป็นต้น และเรายินดีกับการ ที่เราจะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มากขึ้นโดยปล่อยวางในเรื่องของการควบคุมสารพิษที่อาจจะเกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมแล้วก็มาก่อให้เกิดการบาดเจ็บใน คนต่อไปนะครับการเติบโตของการผลิต ปริมาณมากและ ความหวังในการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยละเลยนะฮะการจัดการด้านความปลอดภัยเพราะความรู้สึกว่าเป็นต้นทุนนะของการสร้าง สิ่งที่จะไปป้องกันแล้วไปเพิ่มต้นทุนของการผลิตนะทำให้เกิดการละเลยไม่ว่าจะเป็นรายบุคคลหรือในระดับชุมชนสังคมก็ก่อให้เกิด แนวโน้มของการบาดเจ็บที่ไม่ลดลงแล้วก็เพิ่มมากขึ้น ใน การความสัมพันธ์ของคน กับสื่อนำพลังงาน ก็มีบนความตั้งใจและความไม่ตั้งใจนะความไม่ตั้งใจเราเรียกว่าอุบัติเหตุแต่ความตั้งใจ หลายครั้งก็จะเป็นความรุนแรงนะเป็นการทำร้ายซึ่งกันและกันเป็นความจงใจหรือความจงใจทางอ้อมเช่นการผลิต สิ่งของที่ให้คนใช้และเป็นพิษแต่ คงไว้ ซึ่ง การอนุญาตโดยผู้บริหารโดย ผู้ที่ได้รับผลประโยชน์และทำให้เกิด อันตรายสิ่งนั้นยังคงอยู่ในสังคมนะดังนั้นจึงเป็นความละเลย โดยทั้งตั้งใจและทางอ้อมนะฮะ ดูเหมือนไม่ตั้งใจแต่ก็ก่อให้เกิดความตั้งใจทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมของสิ่งที่เราจะพูดกันในบทเรียนนะฮะก็คือเรื่องของ การความไม่ปลอดภัยนะฮะซึ่ง มาจากนะฮะจะเห็นได้ว่าถ้าเราตีความเข้าใจตามนี้นะซึ่งท่านจะไปฟังรายละเอียดเพิ่มเติมใน บทที่1ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ความปลอดภัยนะฮะแต่วันนี้ผมจะขอชี้นำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะฮะที่ เป็นไปตามการเติบโตทางเศรษฐกิจนะเทคโนโลยีในประเทศระดับ รายได้ระดับกลางของเรานะฮะที่ต้องการการเติบโตที่รวดเร็วและต้องการต้นทุนที่ต่ำนะฮะและต้องการละเว้นไว้ นะฮะซึ่งการลงทุนในด้านความปลอดภัยเพื่อให้การเติบโตทางเศรษฐกิจมันเติบโตไปอย่างรวดเร็วนี้ก็เป็นผลเสียที่ให้เด็กๆในยุคนี้ต้องเติบโตไปพร้อมกับระบบนิเวศแล้วก็ตัวอย่างนะฮะรอบตัวเขานะฮะที่มีความละเลยนะต่อความปลอดภัยถ้าเรื่องนี้เราไม่ หยุดยั้งก็จะเป็นวัฏจักรนะฮะในการสร้างคนของเราให้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ละเลยแล้วก็ ไม่ถึงจุดที่เราจะสร้างสังคมที่มีสวัสดิภาพความปลอดภัยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะฮะว่าของ ที่เราไม่น่า ไม่คาดคิดว่าจะเป็นอันตรายและเป็นสิ่งที่ปล่อยปละละเลยนะฮะเรามีเด็กจำนวนมากที่เสียชีวิตนะจากการ นอนบนสิ่งอุปกรณ์นะฮะ วัตถุที่เราผลิตขึ้นมานะโดยที่ขาดความรู้หรือมีความรู้แล้วแต่ไม่ถูกแก้ไขนะเช่นเตียงที่มีซี่ราวกันตกนะที่มีความกว้างกว่า6เซนและเด็กลอดนะฮะโดยใช้ขาลอดมาแล้วหัวติดนะจนกระทั่ง ทุกวันนี้นะหลายประเทศในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยนะมีมาตรฐานความปลอดภัยของเตียงดังกล่าวนะฮะและช่องห่างเนี่ยจะต้องไม่เกิน6เซนนะฮะ ประเทศเราถ้าผลิตออกมาไปขายเนี่ยก็จะขายไม่ได้นะแต่ขณะเดียวกันประเทศเราผลิตขายในประเทศยังคงขายได้นะเพราะมาตรฐานการควบคุมความปลอดภัยดังกล่าวนั้นยังไม่ถูกกำหนดเป็นกฎหมายเป็นต้นนะครับเตียงโอท็อปที่ผลิตตามชุมชนต่างๆนะก็มีช่องห่างที่มีอันตรายเช่นเดียวกันนะครับ ของเล่นเด็กหลายคนเสียชีวิตจากของเล่นทั้งเด็กเล็กเด็กโตนะฮะของเล่นที่มี ขนาดเล็กที่เด็กเอาเข้าปากและสามารถสำลักเข้าสู่หลอดลมนะฮะมีของเล่นที่ มีดูเหมือนขนาดใหญ่แต่ใช้แรงกระทำของเด็กเพียงนิดเดียวก็จะแตกเป็นชิ้นส่วนขนาดเล็กและเด็กก็เอาเข้าปากนะฮะมีการกำหนดมาตรฐานของเล่นขนาดเล็กนะฮะที่จะต้องมีเครื่องหมายกำกับว่าเด็กอายุต่ำกว่า3ขวบนะห้ามเล่นแต่ว่าผู้ปกครองนะฮะยังคงไม่ได้อ่านนะฮะแม้มีมาตรฐาน คุณครูศูนย์เด็กเล็กสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยยังคงซื้อมาวางไว้ในสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยของตนเองหรือโรงเรียนอนุบาล หรือผู้ใหญ่ใจดีนะฮะผู้บริหารชุมชนท้องถิ่นคนร่ำรวยที่ซื้อของเล่นไปบริจาคให้กับชุมชนที่หรือโรงเรียนที่มีความยากจนก็ไม่ได้ดูมาตรฐานนะฮะแล้วก็ซื้อของเล่นราคาถูกโดยบางยิ่งของเล่นที่นำเข้าผิดกฎหมายไม่ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมทั้งที่เป็นกฎหมายบังคับเป็นต้นนะฮะอันนี้ก็ก่อให้เกิดการเสียชีวิตเป็นอันดับ3ของกลุ่มเด็กปฐมวัยที่รองจากการจมน้ำแล้วก็รองจาก อันตรายจากยานพาหนะนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะของการเติบโตทางเศรษฐกิจการละเลยในระดับทั้งครัวเรือนในระดับทั้ง ชุมชนรวมทั้งในระดับทั้งประเทศนะซึ่งสถานศึกษานะ สามารถที่จะเป็นผู้ริเริ่มในการที่จะ เปิด การเรียนรู้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรียนรู้ระดับครัวเรือนนะฮะการเรียนรู้ระดับชุมชนนะฮะรวมทั้งการสร้างคนอนาคตที่จะเข้าใจในเรื่องสิ่งเหล่านี้ด้วยการสร้างให้สถานศึกษาเป็นสถานศึกษาปลอดภัยนะฮะทั้ง สิ่งแวดล้อมภายในสถานศึกษา ทั้งบทเรียน นะสื่อที่จะนำสู่การเรียนรู้ของเด็กๆทั้งยังเป็นผู้นำของครัวเรือนและชุมชนในการถ่ายทอดนะเรื่องความปลอดภัยจากสถานศึกษานะลงสู่ครัวเรือนและชุมชนต่อไปนะครับ หากเราเริ่มต้นที่สถานศึกษาเรานะฮะภายในอาคารภายนอกอาคารสิ่งแวดล้อมการสอนเด็กและวิธีการดูแลของผู้ดูแลเด็กภายในสถานศึกษานะและถ่ายทอดออกไป สิ่งเหล่านี้ก็จะหมดไปนะการสร้าง บ้านเรือนนะการออกแบบบ้านเรือนที่ผิดวิธีนะสายผ้าม่านที่รัดคอเด็ก ช่องห่างของราวระเบียงนะซึ่งกฎหมายอาคารสถานที่นะก็มีอยู่แต่ยังคงสร้างแบบนี้หมดนะช่องห่างที่เด็กอายุ9เดือนนะ10เดือนสามารถคลานลอดตกได้ทั้งตัวนะการวางซี่ราวกันตกที่เด็กไต่เป็นบันไดลิงเลยนะแทนที่จะกฎหมายบังคับให้วางแนวตั้งนะแต่ก็วางแนวนอนแล้วก็เป็นที่ไต่ของเด็กนะและความรับผิดชอบเหล่านี้ก็ไม่เกิดขึ้นนะนี่เป็นตัวอย่างของสถานดูแลเด็กปฐมวัยนะที่มีช่องห่างนะที่เด็กสามารถคลานลอดตกได้หรือการออกแบบบ้านเรือนของบริษัทนะก่อสร้างที่มีชื่อเสียงนะแต่เมื่อไปดูวิธีการวางราวระเบียงเด็กสามารถคลานลอดตกได้ทั้งตัวนะลักษณะบ้านแบบนี้ถ้าจะเปรียบเสมือนของเล่นเนี่ยของเล่นก็จะติดป้ายไว้ว่าถ้าเป็นของเล่นขนาดเล็ก เด็ก3 ขวบห้ามเล่นถ้าบ้านเรือนแบบนี้ เกือบจะต้องติดป้ายว่า บ้านหลังนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า6 ปีในการอยู่อาศัยเป็นต้นดังนั้นสถานศึกษานะฮะที่ ออกแบบนะสถานที่ที่ ถูกวิธีนะฮะแล้วก็คำนึงถึงความปลอดภัยของเด็กในอายุที่แตกต่างกันก็จะเป็นที่ดูงานนะฮะเป็นที่ศึกษาของครัวเรือนแล้วก็ของชุมชนและสามารถเป็นผู้นำด้านความปลอดภัยต่อไปได้นะครับ เรื่องของไฟฟ้าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าเราอาจจะได้ยินข่าวนะเรื่องของตู้ทำน้ำเย็นนะฮะเรื่องของ ไฟรั่วไฟดูดต่างๆในสถานศึกษานะเป็นข่าวดังในหลายครั้งแต่ในความเป็นจริงก็คือเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในครัวเรือนมากกว่านะฮะเครื่องทำน้ำอุ่นปลั๊กไฟนะการเดินสายไฟแบบไม่ถูกวิธีเด็กต้องเสียชีวิตและพิการ ส่วนใหญ่อยู่ในครัวเรือนมากกว่านะในสถานศึกษาแม้จะยังคงมีสถานศึกษาที่ยังไม่ได้ปรับปรุงเรื่องนี้หรือยังปล่อยวางอยู่นะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ถูกแก้ไขไปแล้วนะครับแล้วก็การแก้ไขของสถานศึกษาไม่ได้ทำเพื่อให้สถานศึกษาปลอดภัยอย่างเดียวแต่สถานศึกษา อาจจะต้องคำนึงด้วยว่าชุมชนที่อยู่รอบข้างสถานศึกษานั้น นะส่วนใหญ่ยังมีความเสี่ยงลักษณะแบบนี้อยู่แม้แต่ใน ที่สาธารณะขององค์กรท้องถิ่นเองด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นความปลอดภัย ของสถานศึกษาจึงมีความสำคัญไม่ใช่เฉพาะเด็กที่อยู่ในสถานศึกษาเท่านั้นแต่ยังเป็นผู้นำของ ชุมชน ในด้านความปลอดภัยต่อไปได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างเหล่านี้เราพบเห็นทุกวันนะครับการที่เด็กต้องเดินทางนะมาผิดวิธีบนพรบการศึกษานะที่ให้เด็กมาเข้าสู่การศึกษาภาคบังคับแต่ว่า นะบนวิธีการเดินทางที่ผิดกฎหมายตลอดเวลานะครับ ตัวอย่างเหตุการณ์ที่ผมยกมาทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่ บทเรียน การจัดการ ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในสถานศึกษานะครับนั้นจุดประสงค์ของการเรียนรู้ของพวกเรา ในบทเรียนนี้เพื่อให้ทุกท่านนะครับได้เข้าใจนะแนวคิดความสำคัญความจำเป็นตามที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับรวมทั้งประยุกต์ใช้ความรู้นี้นะครับวิเคราะห์นะครับความเสี่ยงต่างๆนะฮะในสถานศึกษาของเรานะฮะแล้วก็ คิดสร้างนวัตกรรมในการแก้ไขและไปประเมินว่าผลการแก้ไขนั้นดีหรือไม่ดีสุดท้ายก็นำไปขยายผลสู่การเรียนรู้นะครับนอกจาก สิ่งที่ได้ผลในการที่เราดูแลเด็กของเราแล้วนะเราก็นำไปขยายต่อนะครับสำหรับ ครัวเรือนชุมชน รวมทั้ง นำเสนอต่อการเปลี่ยนแปลงสังคมในภาพใหญ่นะเรียกได้ว่า1สถานศึกษาขนาดเล็กนะฮะในท้องถิ่น นะสามารถค้นพบสิ่งสำคัญที่คนทั่วทั้งสังคมละเลย และนำไปสู่การขับเคลื่อนสังคมให้มีความปลอดภัยต่อไปได้นะครับ